เตรียมส่งมอบ Crystal Bowl ให้กับลูกค้านะคะ ก่อนส่งมอบเดี๋ยวเรามาตรวจสอบความเรียบร้อยกันก่อนนะคะ ก็ในชุดอุปกรณ์ก็จะมี Crystal Bowl 10 นิ้วนะคะ 10 นิ้ว แล้วก็ตามไปด้วยไม้ตีในสเปคของเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ drumstick นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นยางรองสำหรับก้นของ Crystal Bowl นะคะ จะได้ไม่สัมผัสกับพื้นตรงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเราจะมอบนี่ไปด้วยนะคะ เป็นหมอนรองนะคะ เป็นหมอนรองข้างในเป็นสมุนไพรผงไม้จันทร์สมุนไพรธรรมชาตินะคะตำรับทิเบตเลยนะคะ ก็จะมอบไปให้ด้วยนะคะ สามารถนำมารองกับตัว Crystal Bowl ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับเซตนี้มีข้อดีนะคะ อย่างหนึ่งก็คือ เราก็จะมาพร้อมกับอันนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นเรียกว่าอะไรกระเป๋าสำหรับพกพานะคะ ดีมากเลยเพราะว่ามันก็สะดวกสำหรับการพกพาเลยค่ะนะคะ นี่ แล้วก็รวมถึงมีด้านข้างใส่ได้ด้วยนะคะสองข้างเลยนะคะ เวลาเราจะนำไปบรรเลงหรือว่านำไปผ่อนคลายในนอกสถานที่ก็เหมาะมากๆนะคะ โอเคค่ะ ก่อนส่งมอบนะคะ เดี๋ยวเรามา test ฟังเสียงก่อนนะคะ จริงๆก็ได้ผ่านกระบวนการ test มาแล้วล่ะ เดี๋ยวก็อีกทีนึงแล้วกันข้อดีของ Singing Bowl Crystal Bowl นะคะ โอ้โห คือก็จะมีความไวในเรื่องของคลื่นพลังงานเสียงที่แผ่ออกมา เสียงจะมีความใสนะคะ เสียงแบบใสมากนะคะ เสียงนี่คือเขาเทียบเป็นระดับเมกะเฮิรตซ์เลยนะคะ นี่นะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับเซตนี้นะคะ ก็จะเตรียมส่งมอบไปให้กับลูกค้าทั้งเซตนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นรีวิวมาให้ชื่นชมกันแค่นี้นะคะ นี่ขอบคุณมากเลยค่ะ